สวัสดีค่ะ มาอยู่กับเอมนะคะ ที่เมือง Leeds ใน EP 2 ค่ะ วันนี้เนี่ยเรามีแขกรับเชิญพิเศษกันด้วยค่ะ นั่นก็คือ
นิ้งค่ะ
ค่ะ นิ้งเรียนอยู่คณะอะไรคะ แล้วก็เรียนอยู่ที่ไหน
ค่ะก็เรียนอยู่U of Leeds เหมือนเอมเนาะแล้วก็เรียนคณะเดียวกับเอมเลยก็คือAdvertising and Marketing ค่ะเป็น MA เหมือนกัน
ใช่ค่ะ ชีวิตที่ Leeds เป็นยังไงบ้าง
ก็ถือว่าแบบโอเคเลยถ้าบอกตรงๆก็แบบไม่มีอะไรที่มันไม่ดีเลยนะสะดวกทุกอย่างเลยมีทุกอย่างครบ
อืม อืม
เราไม่จำเป็นต้องแบบไปแบบ นั่งไปลอนดอนหรือนั่งไปไหนเลยเพราะตรงเนี้ยแบบเมืองที่ใหญ่มาก
ใช่ มันเป็นข้อดีอย่างหนึ่งตรงที่ว่า อยากได้อะไรก็ได้ อยากซื้ออะไรก็ซื้อ <laughs> วิธีการเดินทางหลักๆ
อืม อืม
ก็คือการเดินแล้วก็การนั่งบัส
อ่าใช่นั่งบัส
เออ แต่ว่าส่วนใหญ่เราก็จะเดิน
อืมเพราะว่ารู้สึกว่ามันก็ไม่ได้ไกลขนาดจนถึงแบบต้องนั่งบัสเนาะคือเนี่ย
อืม อากาศมันไม่ได้แย่อะ
ใช่แล้วในเมืองก็ค่อนข้างแบบกระจายหลายไอเดียแล้วก็แบบเดิน
เดินไปเรื่อยๆใช่
รอบๆได้เลย
แต่ถ้าวันไหนเหนื่อยโยมก็บัส ก็ประมาณกี่ปอนด์
เดินตลอดสาย2 ปอนด์
เออ
เออทั้งสายเลยไปไหนก็ได้
สุดยอด แต่ถ้าแบบติด glam หน่อยก็ Uber ค่ะ
เออ
<laughs> ก็ตอนนี้เราก็จะไปที่แรกกันก่อนก็คือ Corn Exchange ก็มาถึงที่ Corn Exchange กันแล้วนะคะ ที่นี่ก็จะมีประมาณ 3 ชั้น แล้วก็จะชอบมีงานอีเวนต์อะไรแบบเนี้ยมาจัด ปกติก็จะเห็นเป็นงานแบบอาหารใช่ไหมชั้นใต้ดินตรงเนี้ย
ใช่ก็จะมีงานพวกขนมกับ homemade อะไรอย่างงี้หรือไม่ก็แบบพวกงาน
อืม อืม
art handmade อะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะมาแบ่บจัดตรงนี้กันที่แบบเขาแบบเออทำกันเองอะไรอย่างเงี้ยแบบของ
ใช
local ท้องถิ่น
อืม แล้วก็ตึกที่เนี่ยมันจะมีความเป็นแบบเนี่ย สถาปัตยกรรมที่แบบดูยุโรปอ่ะเออ
อืม ใช่ใช่คิดว่าน่าจะเขาน่าจะเอาตึกเก่าอะเนาะมาแบบ renovate ใหม่แล้วก็ทำเป็นแบบ
ใช่
landmark
ที่ชอบก็คือตอนช่วงมาแบบปีใหม่อ่ะ
อืม อืมช่วงคริสต์มาส
คริสต์มาสมันจะมีต้นใหญ่มาเออ
ใช่ใช่เขาจะแบบตกแต่งสวยกว่านี้อืมก็ถือว่าแบบเรามาถ่ายรูปเล่นได้บ่อยๆอะไรเงี้ยอืม
อืม ใช่ใช่ใช่ เวลาจะซื้อของขวัญวันเกิดให้เพื่อนอะเอาจริงๆแอบชอบมาที่นี่นะเออ
ใช่ใช่ก็คือครบจบมาถ้าเกิดของขวัญเนาะเพราะว่าของแบบน่ารักแบบเยอะมาก
อืม มันเป็นความ homemade กระจุกกระจิกอะแต่ราคาก็ไม่ค่อยน่ารักนะ
ใช่ใช่ ใช่คือค่ะราคาก็คือให้ความสามารถของศิลปินเนาะ
อืม เออ อีกอย่างหนึ่งเนี่ยที่เราอยากจะแอบกระซิบบอกก็คือสำหรับคนที่มาเรียนที่ U of Leeds นะ สาขา Marketing ของเราอ่ะ มันจะมีกิจกรรมที่เรียกว่าแบบ Treasure Hunt มันก็จะเป็น feel กิจกรรม Ice Breaking ที่เขาอ่ะจะพาเราให้ไปเก็บแบบ ภาพ เออ ภาพแบบ group photo group อะ
ใช่สถานที่
ตาม landmark ใช่
ต่าง
ใช่ ก็คือมาจนถึงแบบ Kirkgate เลยอะจาก U of Leeds เออ จากมหาลัยเอง Stop แรกที่คิดว่าเด็กทุกคนน่าจะมาถ่ายด้วยอะคือร้านดอกไม้ร้านนี้
ใช่แล้ว
เป็นร้านที่แบบ Princess เคยมาเนาะ
อ่าใช่
เออเขาก็จะแปะไว้อยู่ ก็จะมีดอกไม้น่ารักน่ารักขาย
อือฮึ
จากการที่อยู่ที่นี่มาสักพักหนึ่งเราก็รู้แล้วว่าร้านดอกไม้ใน Kirkgate อะถูกที่สุดแล้ว
ใช่ราคาดีแล้วก็สวยแบบสด
ใช่มันเป็นแบบ
ก็ตามฤดูกาลอ่ะ
แล้วนอกจากเนี้ยแบบที่นี่ก็ของกินเยอะ แบบพวกขนมพวกอาหารอะไรแบบนั้น
อืม อืม
แล้วก็ที่สำคัญอะมีร้านอาหารไทยอยู่ร้านหนึ่งซึ่งนิ้งอะทำพาร์ทไทม์อยู่
ใช่
เป็นร้านแบบข้าวแกงไทย
ขายพวกแบบเขาเรียกว่าชานมไข่มุกเนาะเป็นชาไทยเออจะเป็นยังไง
อืม เออใช่แล้วก็มีขายเนื้อสัตว์ มีแบบพวกแบบเหมือนตลาดเลยอะตลาดบ้านเราเลยที่
อืม อืม
ตอนนี้เราก็กำลังเดินอยู่ที่ City Centre ค่ะ
จะเป็นอย่างนี้นะเป็นเหมือนแบบถนนคนเดินที่แบบเออรถเข้าไม่ได้
อืม ใช่ แล้วก็มี shop เยอะๆถามว่ามา City Centre อะบ่อยขนาดไหน
ก็คือทุกวัน
<laughs> ยอมรับค่ะ เพราะว่าเนื่องจากว่าเราอะทำพาร์ทไทม์
ใช่
แล้วมันก็จะอยู่ในละแวกเดียวกันนะเออ
ใช่ใช่
มันก็จะมีพวก
ใช่
Sainsbury's พวกเทสโก้อะไรแบบนั้นอยู่ด้วูย
มีบ ธ
ใช่ใช่ Boots อืม
ไทยมาหรือไม่ก็แบบเออถ้าอยากช็อปแบบพวกแบรนด์แบบว่า street brand หรือแบบพวก Urban Outfitter อะไรอย่างงี้ก็มีเออ
เอออันนั้นก็ร้านโปรดนิ้งเหมือนกัน เพราะเขาเป็น influ สาวท่านหนึ่งค่ะ
เออ พวก H&M Zara ก็มีหมด
อื ม ใช่ อันนั้นน่ะอยู่ตรง Trinity Mall ซึ่งก็จะอยู่ใน City Center เหมือนกัน
อืม
เพราะฉะนั้น City Center ก็เลยกลายเป็นสถานที่กันตายของเรานะคะ
ใช่พี่มาบ่อยที่สุด
ใช่ ลอนดอนมีอะไรเราก็มีเหมือนกัน
ใช่ก็เลยบอกว่าแบบเราไม่จำเป็นต้องไปลอนดอนเลย
นอกจากจะมีที่กินที่เที่ยว
อือฮึ
เราก็ยังมีสิ่งที่เรียกว่าร้านอาหารไทยที่ถูกต้อง
ใช่คือที่นี่เนี่ยร้านอาหารไทยเยอะมาก
อืม
หนึ่งร้านที่เรารู้สึกว่า
ถูกต้อง <laughs>
เออถูกต้องที่สุดที่สำหรับ
ถูกลิ้นเรา
เออเออเออคนไทย
เออ ถูกลิ้นคนไทยเพราะว่าส่วนใหญ่อะอาหาร
เออ
ร้านอาหารไทยที่ขายในที่อังกฤษอะเราก็ต้องบอกก่อนว่ารสชาติของเขาอะอาจจะเป็นใน feel แบบ ทำให้ฝรั่งทานนิดนึง คือใส่กะทิเยอะป้าที่นิ้งคอมเมนต์อะ
ใช่ใช่ คือที่นี่ก็เป็นแนวแบบให้ฝรั่งกินเนาะก็คือรสชาติมันก็จะไม่ได้จัดจ้านเหมือนที่ไทย
อืม เออ หรือแบบบางทีกะเพราอาจจะแบบ
มัน
เอ๊ะ หน้าตามันคือกะเพราหรือเปล่านะ
ใช่เขาก็จะใส่แบบผัก
เออ
เช่นแบบ bell pepper หรือแบบ
เออ bell pepper
อะไรที่มันแบบว่า
ใช
ใส่ไปเรื่อยเปื่อย
่ ใช่ แต่ว่าก็แล้วแต่คนชอบ แต่ว่าถ้าเป็นร้านนี้ที่เรากำลังจะพาทุกคนไปกินอยู่เนี่ย
รู้สึกว่ารสชาติอะโอเค
ใช่ แล้วก็แบบดูหน้าตาก็คือเป็นอาหารไทยที่โอเคถูกต้อง
ใช่ ถึงแล้วค่ะนี่ร้านอาหารที่ชื่อว่า
สีนนไทยสตรีทฟู้ดค่ะเนาะ
สีนนท์ค่ะ เดี๋ยวเราลองเข้าไปดูกัน
ตอนนี้ข้าวของเรามาแล้วนะคะ เอมมีสั่งตำไทย แล้วก็เพื่อนสั่งเป็น
กะเพราหมูกรอบ
มีข้าวมันไก่ รสชาติก็คือถูกต้องทุกประการ จริงๆช่วงมาที่นี่แรกๆอ่ะ ก็จะมีแบบซีนที่คิดถึงบ้านบ้าง โดยเฉพาะเรื่องอาหาร
ใช่เราก็จะแบบว่า homesick นิดนึงเนาะ ก็เป็นปกติแหละแต่อยู่ไปก็ชิน
ใช่ เพราะอะไร มีข้าวไทยกินอยู่ดี
ใช่แล้วก็จะแบบ
เรากินบ่อยด้วย
ก็ถือว่าแบบแทนแบบประเทศไทยได้เลย
ใช่ พามาทัวร์เมือง Leeds แล้วก็พาไปกินข้าวกันเรียบร้อยแล้วนะคะ สำหรับใครที่จะมาเรียนต่อที่ UK หรือว่า University of Leeds เนี่ย รับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอน แล้วก็ไม่เหงาด้วยเหมือนเราสองคนเนาะ
ใช่
ติดตามตอนต่อไปใน EP หน้านะคะ ที่เอ็มจะพาไปทัวร์มหาวิทยาลัยต่อ บ๊ายบาย
ดีค่ะ